วันนี้จะมาชมเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Haier ขนาด 14 กิโลครับ โดยการสั่งซื้อมาจากทาง ช้อปปี้ นะครับ เป็นแอปออนไลน์ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ ห่อมาอย่างดี มีการห่อพลาสติกก่อนที่จะเป็น กระดาษลัง เครื่องซักผ้าตัวนี้สั่งซื้อมาจากทางออนไลน์ครับ เป็นแอป ช้อปปี้ ใช้วิธีการผ่อนจาก Shopee Pay นะครับ จากทาง Shopee Pay ครับ แต่ตรงนี้
อันนี้ไม่
เขามีการ แกะไว้แล้ว มีการ ห่อหุ้มด้วยพลาสติกนะครับ แต่ข้างใน มีการแกะแล้วนะครับ ตรงนี้ เปิดดูข้างในนะครับ ด้านบนก็จะมีโฟม กันกระแทก ก็มีพลาสติกนะครับ อ๋อ สวยงามครับ เป็นขนาด 14 กิโลนะครับ ขนาดใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะมายกกล่องออกครับ คนละข้าง โอเค ครับ สภาพสวยงามครับ ไม่มีตำหนิเนาะ ไม่มีบุบสลายจากการขนส่งนะครับ บริษัทขนส่งมาส่งประมาณบ่ายๆครับ สั่งไปก็ ประมาณ 4 วันครับได้ของ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง
แต่อันนี้มันดูบางๆ เอ้ามันไม่มีที่อ๋อมีที่แขวน
มีไหม
อืม
มีที่ ซักแห้ง ปั่นแห้งนะตรงนี้
มันดูบาง
กับอุปกรณ์ ที่แถมมาให้ตอนนี้เป็นถังปั่นแห้งนะครับ เอามาดูถังซัก ฝา เปิดออกมาข้างในก็จะมี อันนี้คืออะไรเอ่ย
ๆขาหรือเปล่า
อ๋อ เป็น ตัวรองขาใช่ไหม
อือฮึ
น่าจะใช่เนาะ อ๋อ มีบอกวิธีการติดตั้งด้วยนะครับ เป็น ขาตั้ง เอาไว้ตั้ง เอาไว้รองนะครับ ตัวเครื่องนะ ด้านในก็จะมีสายส่งน้ำ เป็นสายต่อน้ำนะครับ น้ำเข้า เป็นแบบหมุนนะครับ มีช่องน้ำเข้า มี
อันนี้
ความแรงเนาะของ
เลือกความสกปรก
โปรแกรม เรื่องความสกปรกความแรงของการปั่น
เวลา
อันนี้ตั้งเวลา แล้วก็
ปล่อยน้ำ
มีซักแล้วก็ปล่อยน้ำออกครับ ตรงนี้ล่ะเป็นในส่วนของถังปั่นนะครับตั้งเวลาถังปั่นนะครับ
นี่
ก็มียี่ห้อตรงนี้ แล้วก็ ขนาด 14 กิโล ตรงนี้จะเป็นขารองนะครับ มีล้อให้ด้วย 4 อันนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้ง จะใส่ตัวนี้ ตรงนี้มันจะมีสลักนะครับ เข้าไปด้านล่าง ก็สอดเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ครับ ให้ล้อมันออกด้านข้าง เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูนะครับ ว่าเครื่องใช้งานได้ไหม ด้านหลังก็จะมีท่อ
กับปลั๊ก
ปล่อยน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ ปล่อยออกมา
แต่ว่าเราไม่เอาปลั๊ก
นี่
เสียบปลั๊ก
มีปลั๊กไฟ โอ้เขาเสียบไว้อย่างนี้เลยนะครับ ดึงออกมา โอ้จัดเก็บดีนะครับ
เปิด ความรู้สึกแต่ว่าเวลา สัมผัสอะรู้สึกแบบอันเนี้ยมันกองแกง
ตัวถังนี้ทำมาจากพลาสติก ไม่ใช่สแตนเลสนะ
มันเลยรู้สึกแบบ
มันไม่ใช่เหล็กเนาะ
ไม่ค่อยแน่น
มันก็เลยรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่ค่อย
ก็ลองซักผ้าห่มนะครับ
เหลือพื้นที่เยอะมาก
ก็ 14 นิ้วนะครับ เอ้ย 14 กิโล ก็ทำให้สามารถซักผ้าห่มได้ พอลงไป 2 ผืนก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปลี่ยนถังนะครับอันนี้เป็นถังซัก
มานี่
เราสับมาฝั่งนี้ก็ มันก็จะออกมาทางฝั่ง
หลัง
ถัง ปั่นแห้งนะครับ
ฟัน
ถังปั่นนะครับ ถ้าเรา สวิตช์กลับมันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับแบบนี้ ใช้งานสะดวกครับ ส่วนฝานะครับฝาในถังในฝั่งของ ถังซักนะ ที่เกี่ยวมันจะเกี่ยวลำบากนะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นถ้ายี่ห้ออื่นมันจะมี ตรงนี้ใช่ไหมครับที่เกี่ยวไว้แล้วก็วางไว้อันนี้มันเข้าไปไม่ได้นะ
แต่พอดี
ครับเนี่ยมันวางไม่ได้มันเกี่ยวไม่ได้มันต้องขยับมาแล้วก็เอียงแบบนี้นะถึงจะ เกี่ยวไว้ได้นะครับ จะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นที่เคยใช้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ เป็นของตัวเก่าครับเป็นซัมซุงเนี่ยจะมี ตัวเกี่ยวขนาดใหญ่นะครับถ้าเวลาเราอยากจะเอามาเกี่ยวก็เกี่ยวไว้อย่างนี้ จะเกี่ยวได้แบบนี้ได้สะดวกนะครับแต่ตัวนี้ ไม่มีมีแค่นิดเดียว ต่อไปเราจะมาลองถังปั่นแห้งนะครับ เป็นผ้าห่มนะครับ
ใช้ได้กี่
ดูว่าจะยัดเข้าไปได้ไหม ถังซัก14 กิโลนะครับดูว่า จะยัดเข้าไปได้ โอ้ใช้ได้นะ
อันนี้ก็ดูบางๆ
ลองดูครับ ก็แรงใช้ได้เนาะ ปกติใช้ได้ปกติเลย นี่คือที่เราปั่นไปเมื่อสักครู่นะครับโอ้แห้ง สบายตากได้
มาลองปั่นนี้ด้วยนะ
ปั่นได้หมาดมากเลยเนาะ นี่ครับ อีกพื้นหนึ่ง ขนาด ของถังปั่นแห้งก็ไม่ใหญ่มากนะครับ
เหมือนไม่ใหญ่แต่ใหญ่อยู่
มันอาจจะลึกเนาะมันอาจจะสูงนะเพราะว่าขนาดของ
มัน
เครื่องซักผ้ามันสูง
เมื่อกี้เอานิดเดียวแต่ลองสุดเลย
ครับแล้วผมก็จะมาสรุปในเรื่องของเครื่องซักผ้านะครับที่ สั่งมานะครับเป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Haier นะครับขนาด 14 กิโลนะครับแบบฝาบน 2 ถังนะครับซึ่งได้สั่งทางช่องทางออนไลน์ ใช้เวลาในการจัดส่งแค่ ประมาณ 4 วันนะครับวันนี้วันที่ 9 นะครับเราสั่งเมื่อตอน 4 โมงเย็นวันที่ 5 นะครับ 5 6 7 8 9 ก็ใช้เวลาประมาณแค่ 4 วันของก็มาถึงนะครับซึ่งร้านที่ผมสั่งนะครับอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับสรุปการใช้งานนะครับก็ใช้งานได้ดีครับทั้งในส่วนของ ถังซักแล้วก็ถังปั่นนะครับสามารถบรรจุผ้าลงไปใส่ผ้าลงไปซักเนี่ยได้นะครับผ้าห่มเนี่ยสบายเลยนะครับในฝั่งของถังปั่นแห้งก็เช่นเดียวกันนะครับใส่ลงไปทีละผืนก็สะดวกนะครับหรือทีละ2ผืนก็ใส่ได้นะครับ ส่วนวิธีการสั่งซื้อนะครับผมได้สั่งซื้อแบบวิธีการผ่อนกับ Shopee Pay นะครับโดยราคาของเครื่องซักผ้านะครับเครื่องนี้จะอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะครับใช้วิธีการผ่อนผ่าน S Pay Later ก็ผ่อนไปโดยมีจำนวน 6 เดือนนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละพันกว่าบาทนะครับพันต้นๆนะครับซึ่งเราต้องรวมกับค่าจัดส่งด้วยนะครับสำหรับการส่งมาในครั้งนี้จะ มีค่าขนส่ง 550 บาทนะครับรวมกันเป็น 6,378 บาทนะครับก็สรุปแล้วก็คือเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็กับวิธีการสั่งซื้อด้วยนะครับที่สะดวกนะครับสามารถผ่อนจ่ายได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในช่องของอออ้น Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ